มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่องเลขพิธีบวงสรวงยกพระประจำวัน ขึ้นประดิษฐานบนซุ้ม ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณวัดช้างอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก พระครูโสพล นาคกิจ เจ้าคณะอำเภอบ้านนา เจ้าอาวาสวัดช้าง ได้ทำพิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์ยกพระพุทธรูปประจำวันเกิด ขึ้นประดิษฐานบนซุ้ม โดยมีคุณพ่อสงครามคุณแม่สำรวยทานไพบูลย์เป็นประธาน พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์และก็ชาวบ้านร่วมทำพิธีจำนวนมากค่ะ ซึ่งในพิธีนะคะ พระครูโสพล เจ้าคณะอำเภอบ้านนา เจ้าอาวาสวัดช้าง ประธานฝ่ายสงฆ์ทำพิธีเบิกเนตร เจิมองค์ พระประจำวัน ปิดทอง แล้วก็พรมน้ำพระพุทธมนต์ จากนั้นได้มีการจุดประทัดจำนวน หนึ่งหมื่น นัด ทำให้ผู้เข้าร่วมพิธีสนใจเลขหางประทัดค่ะ เจ้าหน้าที่ปีนขึ้นไปนำลงมาโชว์เห็นเลขชัดๆ ได้เลข หก สาม หนึ่ง แล้วก็ เจ็ด ห้า นะคะ เป็นเลขเด็ดนำไปลุ้นโชค แล้วก็ใช้รถเครน ยกพระประจำวันขึ้นซุ้มทีละองค์ค่ะ จนครบ แปด องค์ด้วยกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ